ในขณะที่ไปเขาใหญ่ผมก็ได้มีโอกาสสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ เจ้าพ่อเขาใหญ่ หรือว่าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ย ก่อนที่จะก่อนที่จะมาเป็นศาลเนี่ย มีมีผู้ชายคนหนึ่ง ท่านมีชื่อว่านายจ่างนิสัยสัตว์นะครับ บ้านเกิดอยู่จังหวัดนครนายก และช่วงเวลานั้นเนี่ยท่านก็รับราชการเป็นปลัดกองทัพไทย ท่านก็ผ่านศึกสงครามกับเพื่อนบ้านข้างเคียงมาอย่างโชคโชนนะครับ ท่านมีบุคลิกที่สง่างาม สมชายชาตินักรบไทย เมื่อว่างจากสงครามมักจะขี่ม้าออกไปเยี่ยมเยียนนักรบไทยที่เป็นลูกน้องเก่าของท่านนะครับ เมื่อครั้งหนึ่งท่านทราบว่าลูกน้องเก่าของท่านเนี่ยได้ไปตั้งตัวเป็นโจรบนเขาใหญ่ และเห็นลูกน้องถางป่าบนเขาใหญ่จนเตียนโล่ง ท่านเองเนี่ยเห็นแล้วก็เสียใจมาก ท่านจึงขอร้องให้ลูกน้องเลิก เลิกเป็นโจรนะครับ แล้วก็ให้อพยพกันลงไปอยู่ข้างล่าง แต่มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ท่านขอร้อง ทำให้ท่านและหัวหน้าโจรทั้งห้ากลุ่มรู้สึกไม่สบายใจ จึงนัดพบกันณป่ายะคา ใกล้หนองขิง แต่ว่าจนแล้วจนรอดตกลงกันไม่ได้ จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ปรากฏว่าหัวหน้าโจรถูกยิงเสียชีวิต ในยุคนั้นท่านเป็นบุคคลที่ชาวบ้านให้ความเคารพยำเกรงเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นท่านเองเนี่ยก็ยังมีน้ำใจโอบอ้อมอารีรักญาติพี่น้อง ให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้าน จวบจนอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ท่านก็ได้เสียชีวิตลงด้วยไข้ป่า ทำให้ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันตั้งศาลเพียงตาไว้ให้ท่าน ที่ใต้ต้นตะบกใหญ่บริเวณวัดหนองเขี้ยม จังหวัดนครนายก และเรียกศาลนั้นว่าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เป็นเวลาจบจนถึงทุกวันนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับผม จบแล้วครับ